อยากติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ที่บ้าน อยากจะติดระบบอะไรก็ไม่เข้าใจสักอย่าง พอจะไปหาข้อมูลก็งงไปหมด มีระบบ on grid off grid ไฮบริดพอจะซื้อมาติดที่บ้านแล้วเราจะเลือกระบบอะไรดีว่าข้อมูลมันเต็มอินเทอร์เน็ตไปหมด คลิปนี้มีคำตอบนายช่างประคองหาข้อมูลมาให้เรียบร้อย และค้นหาทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อที่ใช้กันเยอะๆในปัจจุบันอ่ะเดี๋ยวเราไปว่ารายละเอียดกันครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์จะต้องเรียนรู้ก่อนก็คือว่าระบบโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยจริงๆมีกี่ชนิดนะครับซึ่งตามที่ศึกษาและก็ได้อยู่ในวงการมาเนี่ยการแบ่งชนิดมันแบ่งตามชนิดของอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือตัวจ่ายไฟแปลงจากไอตัวพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นไฟฟ้าเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ซึ่งถ้าแบ่งตามแบบนี้จะได้3ชนิดนะครับซึ่งในวงการโซลาร์เซลล์จะเข้าใจกันดีประเภทที่1ชนิดที่1นะครับก็คือชนิด on grid นะครับชนิดที่2ก็คือชนิด off grid นะครับชนิดที่3ก็คือไฮบริดก็คือเป็นอินเวอร์เตอร์ที่รวมความสามารถของ on grid และ off grid เข้าไปด้วยกันเดี๋ยว step ถัดไปเรามากล่าวถึงคุณประโยชน์และข้อดีข้อเสียของแต่ละชนิดว่ามันแตกต่างกันยังไงและเหมาะสมกับใครนะครับชนิดที่1หรือประเภทที่1นะครับเป็นโซลาร์เซลล์ระบบ on grid นะครับ on grid หรือบางทีเขาเรียกว่า grid tie นะครับระบบนี้ต้องขออนุญาตแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะต้องต่อขนานไฟฟ้าฝั่งที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ที่จ่ายไปยัง load เนี่ยขนานกับการไฟฟ้าซึ่งก็จะมีปัญหาว่ามีการย้อนกลับของไฟของเราอาจจะออกไปที่การไฟฟ้าได้หลักการของระบบ on grid คล้ายๆกับสมมุติว่ารถคันที่1แบตเตอรี่หมดนะครับแล้วมีรถคันที่2ก็จะเอาแบตเตอรี่มาต่อพ่วงความหมายก็คือว่าต้องต่อให้ถูกขั้วขั้วบวกกับขั้วลบแล้วก็สตาร์ทรถคันที่2เพื่อจ่ายพลังงานจ่ายเสริมในแบตเตอรี่คันที่1ทำให้แบตเตอรี่คันที่1ใช้งานได้รถคันที่1สตาร์ทติดก็คือต่อพ่วงเข้าไปเลยนะครับนี่คือระบบ on grid นะครับต้องขออนุญาตแน่นอนเพราะเราต้องเกี่ยวข้องกับระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวงแน่นอนนะครับข้อดีของระบบ on grid นะครับก็คือเป็นระบบที่ติดตั้งง่ายและก็สามารถที่จะมีตั้งแต่ capacity คือความจุของเครื่องตั้งแต่ขนาดเล็กๆจนถึงใหญ่มากนะครับและเป็นระบบที่มีราคาถูกที่สุดนะครับแล้วก็เหมาะกับบ้านทั่วๆไปถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องขออนุญาตนะครับข้อดีของระบบ on grid ก็คือว่า สามารถที่จะจ่ายโหลดได้เกินกว่า capacity ของเครื่องอินเวอร์เตอร์ความหมายก็คือว่าสมมติว่าเราไปซื้ออินเวอร์เตอร์ชนิด on grid 10 กิโลวัตต์ก็แล้วกันตัวเลขกลมๆนะครับแต่ณขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยมีการจ่ายโหลดภายในบ้าน 15 กิโลวัตต์ซึ่งเกินจาก capacity หรือความสามารถของอินเวอร์เตอร์แต่ก็ยังสามารถจ่ายไฟไปเลี้ยง อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ครบตามเดิมนะครับเพราะว่า ไฟส่วนที่เหลือโหลดไฟฟ้าก็จะดึงจากการไฟฟ้ามาชดเชยก็คือว่าสมมติว่า on grid เราจ่ายได้ที่ 10 วัตต์เต็ม maximum เลยนะครับมีแสงแดดมาเต็มที่เลย แต่บังเอิญเราเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้านี่เกินก็จะมีการแชร์ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาเสริมเพื่อให้มัน ได้ครบตามจำนวนโหลดไฟฟ้าที่ต้องการนี่คือข้อดีนะครับ อาจจะติดระบบโซลาร์เซลล์ เล็กๆก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไป cover หรือครอบคลุมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเพราะว่าค่าใช้จ่ายเราเบื้องต้นเรามีน้อยอันนี้คือข้อดีนะครับส่วนข้อเสียของระบบ on grid นะครับอันดับแรกเลยที่1เลยนะครับเป็นเรื่องการขออนุญาตนี่แหละนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลานานนะครับนานเนี่ยยังระบุระยะเวลาที่ชัดเจนไม่ได้แต่เท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยประมาณ6เดือนถึง1ปีนะครับการขออนุญาตก็จะใช้ทั้งวิศวกรไฟฟ้าและวิศวกรก่อสร้างซึ่งการดำเนินการมันนานมันเลยทำให้เรื่องนี้สมมุติว่าระบบเล็กๆมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามานี่คือข้อเสียนะครับของระบบ on grid นะครับ ว่าด้วยชนิดที่2นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์หรือโซลาร์เซลล์ชนิด off grid นะครับถ้าเข้าใจง่ายๆเลยถ้าเกิดใครที่เคยได้ยิน ก็คือระบบโซลาร์เซลล์ ชุดนอนนาหรือโซลาร์เซลล์ที่จ่ายปั๊มน้ำก็คือ solar pump นะครับเป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับระบบไฟของการไฟฟ้าเลยนะครับเป็นการดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มีการแปลง backup ไว้ที่แบตเตอรี่แล้วก็เอาไฟจากแบตเตอรี่นี่แปลงไปจ่ายเป็นไฟ220 โวลต์ อันนี้เราจะพูดเฉพาะ single phase เฟสเดียวก่อนนะครับจ่ายไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้า ซึ่งไม่มีแหล่งจ่ายใดที่จะเอาไฟมาจากการไฟฟ้าเลยระบบนี้เป็นระบบ stand alone ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้าฉะนั้นไม่จำเป็นต้องขออนุญาตแน่นอน ข้อดีของระบบ off grid ก็คือว่าสามารถที่จะไปติดตั้งในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีการไฟฟ้าซึ่งณปัจจุบันก็ทำอยู่นะครับหมายถึงว่าสมมุติว่ามีชาวเขาอยู่ข้างบนภูเขาสูงๆเลยนะครับสายไฟไปไม่ถึงแน่นอนอันนี้เหมาะที่จะใช้ระบบ off grid นะครับซึ่งก็คือไปตั้งแผงโซลาร์เซลล์อยู่กลางทุ่งเลยแล้วก็มีแบตเตอรี่เอาไว้สำรองไฟไว้จ่ายตอนกลางคืนส่วนตอนกลางวันก็รับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จ่ายเข้าไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนในภาคกลางคืนหรือเมื่อไฟมันไม่เพียงพอก็เอาระบบไฟ จากแบตเตอรี่เอาไป backup แล้วก็จ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือข้อดีก็คือสามารถไปติดตั้งโดยที่ไม่มีระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าเข้าเกี่ยวข้องเลยในพื้นที่ห่างไกลนะครับส่วนข้อเสียนะครับแน่นอนมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียข้อเสียของระบบ off grid ก็คือว่าอุปกรณ์ประกอบในระบบค่อนข้างเยอะพอเยอะปุ๊บมันก็ทำให้ระบบมีมูลค่าราคาแพงนะครับจาก capacity ที่เทียบเท่ากันสมมุติว่า10กิโลวัตต์ของ on grid ตัวเลขกลมๆสมมติที่ on grid 10กิโลวัตต์ 10,000 บาทสมมตินะครับพอเป็น off grid อาจจะ 15,000 ถึง 20,000 บาทนะครับและทำไมมันเป็นอย่างนั้นที่มันแพงเพราะว่ามันต้องเอาไฟทั้งหมดเนี่ย backup ลงที่แบตเตอรี่ก่อนแล้วก็ค่อยแปลงจากแบตเตอรี่ไปจ่ายอีกทีหนึ่งซึ่งราคาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ตัวแบตเตอรี่นั่นนะครับพร้อมระบบ charger ที่ต้องชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่ด้วยซึ่งในระบบ on grid จะไม่มีระบบชาร์จจะไม่มีแบตเตอรี่เลย cost ตรงนี้ก็เลยต่ำกว่าทำให้ระบบ off grid เนี่ยพอมี แบตเตอรี่เข้ามาเนี่ยราคาก็แพงขึ้นตามลำดับเพราะอุปกรณ์เยอะนะครับนี่คือข้อเสียนะครับ3ชนิดที่3แล้วนะชนิดสุดท้ายนะครับเป็นระบบโซลาร์เซลล์ชนิดไฮบริดนะครับไฮบริดเป็นการรวมความสามารถของระบบ off grid และ on grid เข้ามาไว้ด้วยกันนะครับนี่คือเป็นข้อดีแน่นอนว่าจะขออนุญาตการไฟฟ้าหรือไม่ขออนุญาตในระหว่างนี้ค่อนข้างสับสนนะครับนายช่างประคองเองก็ในฐานะที่เป็นวิศวกรไฟฟ้าก็ยังสับสนในข้อมูลอยู่แต่ถ้าเกิดในไดอะแกรมเนี่ยจริงๆแล้วมันทำงานเสมือนเป็น UPS นะครับให้เพื่อนๆเข้าใจว่าไอ้ระบบไอ้ไฮบริดเนี่ยมันก็คือเป็นระบบ backup เหมือน UPS นะครับ UPS ก็คือว่าเอาไฟบางครั้งก็จะเอา Input คือภาคจ่ายไฟเนี่ยมาจากโซลาร์เซลล์เอามาเลี้ยงตัวเองแล้วก็จ่ายไฟไปที่ Output สมมติว่า load ของอุปกรณ์ไฟฟ้า load ของอินเวอร์เตอร์ชนิดเนี้ยมันคือคอมพิวเตอร์ก็แล้วกันยกตัวอย่างนะครับสมมติ UPS ก็คือว่ามันเสียบปลั๊กที่ไฟ 220 โวลต์ใช่ไหมครับมันก็ยังเป็น 220 โวลต์จ่ายเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเมื่อเวลาไฟดับเนี่ยไอ้ UPS ตัวนี้มันก็ยังจ่ายคอมพิวเตอร์ต่อได้อีก5นาที10นาทีแล้วแต่ capacity ของ UPS ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตแน่นอนเพราะว่ามันเหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งทำหน้าที่แปลงไฟให้ไปยังโหลดต่อหนึ่งซึ่งตัวมันก็เป็นโหลดไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับข้อดีของระบบไฮบริดเลยนะครับต้องยกเป็น2กรณีกรณีที่1ก็คือสมมุติว่าเป็นช่วงกลางวันมีแสงแดดระบบไฮบริดก็จะทำงานเสมือนระบบ on grid เลยนะครับก็คือรับแสงแดดมาแล้วก็เอาแสงแดดทั้งหมดไปจ่ายไปที่โหลดอันนี้คือข้อดีส่วนภาคกลางคืนมันจะทำเสมือนตัวเองเป็นระบบ off grid ถ้ามีแบตเตอรี่ backup เราก็สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่นี่แปลงกลายเป็นไฟ220ไปจ่ายโหลดในภาคกลางคืนได้ ง่ายๆเลยก็คือว่าตอนกลางวันมันทำตัวเองให้เป็น on grid แต่พอตกคืนปุ๊บก็ทำตัวเองเป็นระบบ off grid มันก็เลยมีข้อดีนะครับติดตั้งแค่เพียงหนึ่งระบบก็สามารถได้ทั้ง on grid และ off grid นะครับข้อเสียของระบบไฮบริดนะครับก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะจ่ายโหลดได้เกินจาก capacity หรือขนาดความจุของตัวมันเองนะครับสมมุติว่าไอตัวอินเวอร์เตอร์คือเราติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริดที่ 10 กิโลวัตต์ในทั้งระบบที่จ่ายผ่านไฮบริดระบบเนี้ยก็จะจ่ายกำลังไฟฟ้าได้แค่ 10 กิโลวัตต์ซึ่งมันจะแตกต่างจากระบบ on grid ที่สามารถจ่ายโหลดได้เกินจากตัว capacity หรือความจุของไอตัวอินเวอร์เตอร์ได้นี่คือข้อเสียนะครับไม่สามารถจ่ายกำลังไฟฟ้าได้เกินขนาดของตัวอินเวอร์เตอร์เองนะครับระบบไฮบริดจะมีข้อพึงระวังอยู่ในเรื่องการขออนุญาตนะครับซึ่งในความเห็นส่วนตัวของนายช่างประคองยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าต้องขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตนะครับเนื่องจากว่าตัวอินเวอร์เตอร์เองเนี่ยสามารถตั้งให้เป็น on grid ก็ได้เป็น off grid ก็ได้ซึ่งในข้อกำหนดของการไฟฟ้าเนี่ยระบุว่าการที่คุณจะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เป็น on grid เนี่ยคุณต้องขออนุญาตและก็ถ้ามันเป็นระบบ off grid ไม่ต้องขออนุญาตแต่ในเอกสารบางส่วนก็ระบุว่าถ้าเป็นระบบไฮบริดก็ต้องขออนุญาตด้วยแต่ว่าในความเห็นส่วนตัวของนายช่างประคองคือว่าถ้าเราตั้งระบบไฮบริดเนี่ยให้จ่ายไฟโดยที่จ่ายผ่านตัวมันเองซึ่งกึ่งเสมือนระบบ off grid เนี่ยมันก็เป็น UPS เนี่ยในความเห็นส่วนตัวก็คือไม่ควรขออนุญาตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนายช่างประคองมีความคิดเห็นว่าในส่วนของตู้ควบคุม ที่จะต่อผ่านหมายถึงว่าระบบไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านเนี่ยควรแบ่งเป็น2วงจรนะครับมีการ setting ค่าไม่ให้เกิดไฟย้อนซึ่งสมมุติว่า user ก็คือผู้ใช้งานอินเวอร์เตอร์ไม่เข้าใจการตั้งค่าไม่เป็นเนี่ยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้บางครั้งมันก็ทำงานในโหมด on grid ซึ่งมีการเกิดไฟย้อนไปที่การไฟฟ้าได้ถ้าเป็นกรณีนี้คุณควรขออนุญาตการไฟฟ้าแน่นอนแต่ถ้าเกิดผู้ติดตั้งมีความเชี่ยวชาญและสามารถที่จะตั้งค่าและก็แยกวงจรให้ชัดเจนได้ว่าเราทำงานเป็น off grid โดยที่ใช้ไฮบริดอินเวอร์เตอร์เป็นตัวสับการทำงานแสดงในไดแกรมมีวิศวกรไฟฟ้าเซ็นรับรองเพื่อให้เห็นว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้าหมายถึงว่าแยกชัดเจนคล้ายๆทำงานแบบ off grid นะครับอันนี้ผมมองว่าไม่จำเป็นต้องขออนุญาตก็ในความเห็นของนายช่างประคองคือว่าคุณติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริดมีได้ทั้งการไม่ขออนุญาตและต้องขออนุญาตแล้วแต่ไดแกรมการ wiring หรือการ connect ของแต่ละบ้านอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับทีนี้ว่าเราจะพิจารณาว่าเราจะทำยังไงเนี่ยแน่นอนว่าการแยกวงจรมันจะเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นแต่มันก็ดีว่าเราไม่จำเป็นต้องไปขออนุญาตการไฟฟ้า และเราก็ใช้งานได้ปกติ ท้ายนี้จะขอสรุปนะครับว่าแต่ละชนิดนี้มันเหมาะกับใครกันแน่นะครับ on grid เหมาะสำหรับบ้านที่มี load ที่จะต้องใช้ในตอนกลางวันเยอะๆ ในความหมายก็คือว่าอยู่บ้านทั้งวันหรือทำบ้านเป็นออฟฟิศโดยที่ตอนกลางวันนี่เปิดแอร์หลายๆตัวเลยนะครับ แล้วก็ค่าไฟก็พุ่งเนื่องจากว่า rate ของการไฟฟ้าถ้าเป็น digital meter รุ่นใหม่นะครับ การไฟฟ้าจะคิด rate ในช่วงกลางวันนี่แพงกว่าตอนกลางคืน แน่นอนว่าถ้าเกิดเราติดระบบ on grid กับบ้านหรือสำนักงานที่ทำงานในส่วนในภาคกลางวัน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นปกติเนี่ย อันเนี้ยคุณติด on grid จะได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ แล้วระบบถัดมาล่ะ off grid เหมาะกับใคร ระบบ off grid เหมาะกับพื้นที่ห่างไกลนะครับ และทำไมระบบ off grid ไม่ติดที่บ้านน่ะ เพราะว่าระบบ off grid มันเหมาะกับพื้นที่ห่างไกลที่มันจะแพงไง มันติดที่บ้านแล้วไม่คุ้ม ถ้าติดที่บ้านปกติมีการไฟฟ้าเข้าถึงเนี่ยติด on grid ดีกว่า ถ้างั้น off grid เหมาะกับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเหมาะมากๆนะครับ แล้วระบบที่ 3 ล่ะไฮบริดมันเหมาะกับใคร ตามที่ความเห็นของนายช่างประคองไฮบริดเหมาะสำหรับบ้านคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ทั้ง on grid off grid มาแล้ว มีประสบการณ์ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าไอ้ระบบไฮบริดนี่มันสามารถ setting ค่าให้เป็น on grid ก็ได้ off grid ก็ได้นะครับ มีแบตเตอรี่ก็ได้ไม่มีก็ได้ มันเป็นความเข้าใจของ user เองก็คือผู้ใช้เนี่ยต้องมีความรู้ความเข้าใจ ถ้าตามความเห็นของนายช่างประคองคือว่าระบบไฮบริดเหมาะสำหรับ user ที่มีความเข้าใจในระบบโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์ได้เป็นอย่างดี หมายถึงว่ามีความเป็นช่างอ่ะพูดง่ายๆก็คือว่า user เนี่ยควรมีความเป็นช่างระดับหนึ่งทีนี้จะเหมาะสมกับใครก็ลองพิจารณาดูว่าบ้านเราจะเอาอะไรกันแน่ ถ้ามีค่าใช้จ่ายเหลือเฟือมีภาคการทำงานตอนกลางวันเยอะๆก็ on grid บ้านเราอยู่บนภูเขาไฟฟ้าไม่ถึงก็เอา off grid แต่ถ้าเกิดเราคิดว่า เราต้องการจ่ายทั้งวันทั้งคืนเลย ก็คือตอนกลางวันก็ใช้ระบบ on grid ตอนกลางคืนเราก็อยากจะใช้จากตัวแบตเตอรี่ backup เอามาใช้คล้ายๆกับว่าประหยัดไฟได้ 100%แทบไม่รับไฟจากการไฟฟ้าเลย ก็ใช้ระบบไฮบริดแน่นอนว่าราคาก็จะแพงที่สุดกว่าทุกๆระบบนะครับ จากข้อสงสัยระบบโซลาร์เซลล์มีกี่ชนิดเหมาะสมกับใครแน่นอนว่าก็มาจบสรุปกันได้แค่นี้ เข้าใจว่าเพื่อนๆน่าจะมีความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าอะไรเหมาะสมกับใคร หรือจะมีคอมเมนต์เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังงงสับสนกับข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ เบื้องต้นคุณต้องเลือกระบบก่อนว่าคุณจะเอา on grid off grid ไฮบริดส่วนอุปกรณ์ประกอบเสริมก็คือว่าแผงโซลาร์เซลล์ชนิดอะไร แบตเตอรี่จะใช้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งณคลิปนี้เราจะคุยเฉพาะตัวระบบใหญ่ ซึ่งเป็น main หลักอุปกรณ์หลักก็คืออินเวอร์เตอร์แบ่งเป็น 3 ชนิดนั่นเอง